มีดราม่าปุดๆมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันอีกแล้วนะจ้าล่าสุดนักร้องคนดังอย่างนายเขมรัฐเสรีมนนักร้องของเขมรนะครับล่าสุดได้โดนนักวิชาการท่านหนึ่งออกมาจวกเละ เนื่องจากว่า MV ตัวล่าสุดที่เป็นเพลงเกี่ยวกับสงกรานต์เนี่ยดันเล่นปืนฉีดน้ำกันทั้ง MV ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ้าวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับช่องของนะพวกคนนี้คนเดิมวันนี้นะก็จะเอาเรื่องดราม่าที่มันเกี่ยวกับกัมพูชามาเล่ากับทุกๆคนฟังกันอีกเหมือนเช่นเคย เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับช่วงประมาณเย็นๆมีการปล่อย MV เพลงของเขมรออกมาเพลงหนึ่งนะครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยมีชื่อว่า ปีนี้มีความสุขมากๆซึ่งก็เป็นเพลงของเขมรขับร้องโดยนายเขมรัฐเสรีมนซึ่งก็เป็นนักร้องแนวแรปเปอร์นะครับจริงๆไอ้นักร้องคนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้เคยมีดราม่าโดนชาวเขมรแบนมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้ายังพอจำกันได้นะเนื่องจากว่าเคยเดินทางมาถ่าย MV กับศิลปินไทยที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีการร้องเพลง featuring กันด้วยซึ่งชื่อเพลงเนี่ยชื่อว่าเด้งคาราเบล โดยนายเขมรัฐเนี่ยดันร้องท่อนที่เป็นไทยคำเขมรคำนะครับ ส่วนสำหรับนักร้องไทยก็ร้องเป็นคำไทยกันหมดมันก็เลยทำให้คนเขมรไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่แล้วก็แบนแกไปในช่วงนั้นในช่วงหนึ่งนะครับ แต่ทว่าล่าสุดสงสัยไม่เข็ดเมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวก็ได้ปล่อย MV เพลงใหม่ล่าสุดออกมาอีกครั้งซึ่งในเพลงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแต่งตัวกันในสไตล์ไทยกันเลยทีเดียวคือใส่ชุดเล่นน้ำสงกรานต์ที่คนไทยนิยมใส่กัน แล้วก็ถือปืนฉีดน้ำฉีดกันให้ว่อนเต็ม MV ซึ่งตอนที่ปล่อย MV ออกมาเนี่ยนายเขมรัฐก็มีการโพสต์ข้อความเอาไว้บนโซเชียลด้วยนะโดยเขาโพสต์ว่าขอบคุณทุกๆท่านที่สนใจ MV ปีนี้มีความสุขมากเพลงนี้อาจจะไม่ใช่เพลงพื้นเมืองแต่เป็นเพลงที่สนุกจังหวะทันสมัยและอีกครั้งเราจะพยายามเชื่อมโยงสิ่งใหม่ๆเข้ากับเพลงเขมรใน MV จะมีการใช้ปืนฉีดน้ำของเด็กๆมาเล่นซึ่งปืนฉีดน้ำทั้งหมดมีต้นกำเนิดจากยุโรปและมีขายกันทั่วโลก และเรายังได้ออกแบบภาษาเขมรไว้ในข้างปืนฉีดน้ำซึ่งอ่านว่า I love Cambodia แต่ว่าเขียนเป็นภาษาเขมรหวังว่าคุณจะชอบ MV นี้และถ้าหากคุณชอบอย่าลืมแบ่งปันเต้นรำกันในวันปีใหม่ที่จะถึงนี้ แต่ยังไงซะในหลังจากนี้ผมก็ยังคงมีความคิดที่จะปล่อยเพลงพื้นเมืองอีกมากมาย นายเขมรแกก็โพสต์เอาไว้ประมาณนี้นะครับ แน่นอนหลังจากที่มีการปล่อย MV ตัวเต็มออกมาก็โดนทัวร์ลงในทันทีเริ่มต้นเลยนะครับมันมีนักวิชาการท่านหนึ่งที่ชื่อว่าดรยงพลนะครับเขาบอกว่าเพลงนี้เนี่ยทันทีที่เห็นก็รู้เลยว่ามันจะกลายเป็นต้นกำเนิดที่ทำไปสู่การสูญเสียวัฒนธรรมของเขมรและเป็นเพลงที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยต่อเศรษฐกิจของเขมรอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนเขมรก็คิดในลักษณะเช่นเดียวกันนะครับว่าทำไมไอ้เจ้าเขมราชเสรีมนเนี่ยทำไมถึงต้องเอาวัฒนธรรมที่มันไม่ใช่วัฒนธรรมของเขมรเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ MV ด้วย มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีกับคนเขมรเลยอะไรประมาณนี้ เรียกได้ว่าทัวร์ลงกันแบบช้ำๆ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนไม่ชอบเพลงนี้นะ มันก็มีคนอีกจำพวกหนึ่งที่ยังคงคิดว่ามันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีที่ในตอนนี้ศิลปินเขมรพยายามที่จะยกระดับเพลงให้มันร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติที่โลกเนี่ยกำลังจะก้าวไปอีกระดับหนึ่ง ถ้าคนเขมรไม่รีบปรับตัวก็อาจจะถูกโลกทิ้งไว้อยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ ซึ่งการเริ่มทำเพลงอะไรที่มันแตกต่างจากขนบธรรมเนียมเดิมๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ ซึมซับกับสิ่งอะไรใหม่ๆที่มันอาจจะไม่ได้เห็นในชีวิตประจำวัน และจะได้นำมาปรับใช้ให้มันเข้ากับชีวิตในอนาคตของพวกเขา เพราะหากมัวแต่ยึดอยู่กับอดีตอะไรเดิมๆเผลอๆเขมรจะกลายเป็นชนชาติที่ตามใครเขาไม่ทัน อะไรประมาณนี้ ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นเต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่ไอ้เจ้าอีตาเขมรัฐเสรีมนเนี่ยออก เอ็ม วี ตัวใหม่นี้ออกมา พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าโอ้โห ครั้งนี้มาแปลก เราไม่ได้เห็นหมอออกมาพูดถึงเรื่องเพลงอะไรแบบนี้มานานมากๆ สงสัยเขาคงจะยอมไม่ได้ที่เห็นวัฒนธรรมของเขมรกำลังจะโดนดูถูก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นด้วยกับคุณหมอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณหมอควรที่จะเปิดใจให้มันมากกว่านี้ ศิลปะของแต่ละเพลงมักจะมีรูปแบบที่ทันสมัยมากขึ้น ดังนั้นได้โปรดรับฟังอะไรที่มันใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าไปใส่ใจกับนักร้องแรปเปอร์คนนี้ นี่ไม่ใช่เพลงใหม่ของกัมพูชา เขาเป็นเหมือนกับผู้ช่วยที่เผยแพร่สินค้าพาณิชย์ของคนไทยและจีน ปืนฉีดน้ำพลาสติกทั้งหมดรับมาจากทั้งสองประเทศนั้น พวกเรามีการร้องเพลงแบบดั้งเดิมของกัมพูชากันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นจะต้องมีการโฆษณาใดๆทั้งสิ้นจากใครก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่ทำเพลงที่มันเป็นเพลงดั้งเดิมของเขมร เมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะไม่โทษคนไทยแต่จะโทษคนเรากันเองนี่แหละ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าออกเพลงใหม่มาก็ดี แต่บางครั้งก็ต้องทำให้มันเหมาะสมกับยุคสมัย ไม่ใช่ว่าไปไวจนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดู costume ทั้งหมด การแต่งหน้า การใช้ปืนฉีดน้ำ คุณคิดว่าคุณรับสิ่งเหล่านี้มาจากประเทศใด ถ้าให้ผมฟันธง น่าจะมาจากประเทศไทยนั่นแหละ ถึงคุณจะบอกว่ามันไม่ใช่ แต่สิ่งที่เห็นมันใช่เลย ผมเข้าไปดู เอ็ม วี ตัวเต็มของคุณแล้ว อยากจะบอกว่าผมไม่เห็นอะไรสักอย่างที่เป็นของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามาอีกหนึ่งอย่างแล้วสำหรับรูปแบบการทำลายตัวเองของเขมร คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแต่ผมเห็นด้วยในตอนนี้โลกไปไกลมากแล้ว ถามด็อกเตอร์คนนี้หน่อยว่าตั้งแต่เกิดมาคุณเคยเล่นสาดน้ำหรือว่าเล่นปืนฉีดน้ำบ้างหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกๆคนเกลียดประเทศไทยแต่ทำไมทุกๆอย่างเหมือนกับพยายามทำตามเขา เหมือนว่าพวกเราจะยกย่องพวกเขาให้เป็นต้นตำรับของพวกเราซะด้วยซ้ำ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารับไม่ได้ประเพณีเขมรไม่มีการใช้ปืนฉีดน้ำยิงกันแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถามจริงๆวัฒนธรรมดั้งเดิมของเรามีการใช้ปืนฉีดน้ำยิงกันแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าคุณไปโตที่อื่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ่าย เอ็ม วี ในสไตล์ไทยเห็นก็รู้เลยว่ารับมาจากไทยเต็มๆ การแต่งกายแบบนี้ การใช้ปืนฉีดน้ำแบบนี้มันใช่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอเคเป็นเพลงสมัยใหม่แต่ก็ไม่ควรที่จะเอาปืนฉีดน้ำของข้างบ้านมาเล่น ชื่อเพลงก็บอกอยู่ว่าปีใหม่เขมรเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าปืนฉีดน้ำเขมรไม่เคยมี เอ็ม วี นี้เหมือนจะเป็นการพยายามทำให้เราชาวเขมรหันมาเล่นปืนฉีดน้ำแบบไทยผมรับไม่ได้คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเพลงเก่ายังโดนแบนอยู่เลยนี่ออกเพลงใหม่มาไม่น่าจะรอดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าตอนแรกคิดว่ามีแต่ฉันคนเดียวที่ไม่พอใจขอบคุณหมออีกหนึ่งคนที่กล้าออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพยายามทำให้วัฒนธรรมมันบิดเบือนพวกเขาขโมยวัฒนธรรมบรรพบุรุษของเราไปแล้วเราก็ไม่คิดที่จะดูแลรักษาแถมในหลังจากนี้จะเอาวัฒนธรรมของพวกเขามาใช้เล่นกันอีกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณไม่เหมาะที่จะเป็นศิลปินของเขมรคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแต่สำหรับผมผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงทุกคนจะต้องเดินตามทางอารยธรรมสมัยใหม่ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่จนหรือรวยถึงแม้เราจะพยายามรักษาขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของเราเอาไว้ให้ได้แต่ยังไงซะมันก็เป็นเรื่องยากนี่เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องยอมรับสิ่งที่เราควรจะทำให้ได้ในตอนนี้ก็คือพยายามรักษาวัฒนธรรมประเพณีของเราไว้ไม่ให้สูญหายไปอย่างน้อยๆจะได้เหลือบางสิ่งบางอย่างให้คนรุ่นหลังนั้นภูมิใจคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณรับเงินมาเท่าไหร่ถึงได้ทำเพลงสไตล์นี้ออกมาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบเพลงนะแต่ไม่ชอบ เอ็ม วี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณเป็นถึงศิลปินเป็นแบบอย่างของคนยุคใหม่แต่ทำไมคุณถึงทำเรื่องอะไรแบบนี้คุณกำลังทรยศบ้านเกิดของคุณเองนะคุณรู้ตัวหรือเปล่าอ่ะหลักๆก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ฟังจากคอมเมนต์แล้วเนี่ยคนเขมรก็จะแบ่งออกเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครึ่งหนึ่งก็จะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่เรียกได้ว่าพอดู เอ็ม วี เนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าสไตล์การทำ เอ็ม วี นำมาจากไทยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะก็ดูแล้วนะก็รู้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับว่าเป็น เอ็ม วี สไตล์ไทยชัวร์ๆซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับคนเขมรบางคนก็รับไม่ได้ส่วนบางคนก็ยังพอถือว่ารับได้เนื่องจากว่าอ่าบางท่านหรือว่าบางคนเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจว่าการที่โลกมันหมุนไปเนี่ยเราจะมายึดติดอยู่กับอะไรเดิมๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องยากและแทบจะเป็นไปไม่ได้อ่าทางที่ดีก็คือพยายามรับอะไรที่มันใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วก็พยายามรักษาสิ่งเก่าๆให้มันยังคงอยู่ต่อไปน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้ส่วนสำหรับนะนะก็เฉยๆนะครับเพราะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพลงยังไงเพลงก็ถือว่าเป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งที่นาคิดว่ามันไม่มีขีดจำกัดนะครับใครจะร้องภาษาใดทำ เอ็ม วี แบบไหนมันก็แล้วแต่ตัวบุคคลซึ่งในเพลงนี้เนี่ยมันก็เป็นเพลงแดนทั่วๆไปที่คนไทยน่าจะได้ยินเพลงในลักษณะนี้มาหลายปีแล้วนะครับแต่ถ้าหากจะถามนะว่านะคิดว่าดังหรือเปล่านะคิดว่าไม่น่าจะดังนะครับคนเขมรก็เริ่มออกมาแอนตี้ส่วนคนไทยเนี่ยไม่น่าจะฟังอยู่แล้วนะครับเพราะในตอนนี้เพลงไทยก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดอ่าแต่ว่าในเพลงสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเท่าที่อัปเดตดูยังไม่มีเพลงไหนที่โผล่เป็นทางการนะเพลงใหม่ยังไม่มีออกมานะครับน่าจะต้องใช้เพลงเก่าๆอย่างพวกธาตุทองซาวหรือว่าจะเป็นเพลงของลำไยไหทองคำหรือว่าจะเป็นเพลงพวกวอนวัยรุ่นหรือว่าจะเป็นของอ่าน้ายิ่งยงก็น่าจะเป็นเพลงที่มันกำลังดังใน TikTok นะช่วงช่วงนี้กันไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับเรื่องเรื่องนี้ยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันแบบสุภาพชนให้น้าหงอกได้ทราบกันหน่อยก็แล้วกันนะครับและถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าหงอกในการทำคลิปด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมมากและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าแล้วขอลากันเลยกันละกันสวัสดีและสวีดัสครับ